นะคะ มาเจอกับพี่หนิงอีกครั้งหนึ่งในช่อง Beloved forpus ค่ะ วันนี้เนี่ยก็ตามที่ Request มานะคะ มีน้องๆเพื่อนๆในกลุ่มเนาะ Request ให้พี่ทำคลิปวิดีโอเรื่องการแพ็คนก forpus ตัวเล็กในในการเดินทางส่งต่างจังหวัดไกลๆ อย่างเช่นฝากรถตู้ ฝากรถทัวร์ไป หรือฝากบริษัทขนส่งนกเนาะขนส่งไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะคะ และลูกๆของเราที่จะส่งไปถึงผู้รับได้อย่างปลอดภัยนะคะ และน้องก็จะไม่ค่อยป่วย ก็คือการแพ็คนกอย่างดีเนาะการแพ็คนกอย่างดีคือใส่กล่องใส่ลังแล้วก็ใส่กรงนะคะ แล้วก็อายุนกเนี่ยพี่จะบอกว่าสำคัญมากนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยส่งนกในระยะทางไกลๆเนี่ยขอให้น้องกินเองได้แทะได้ แล้วก็ไม่ป่วยนั่นก็คือพี่ขอแนะนำประมาณ สอง เดือนขึ้นไป นะคะ อายุนก สอง เดือนขึ้นไปเนี่ยเวลาที่เราส่งไกลๆเนี่ยเขาจะมีภูมิต้านทานที่มากพอ แล้วก็กินเองได้แล้วไม่ค่อยตกใจด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะ ก็ส่วนใหญ่พี่จะใช้กรงนะคะ จะใช้กรงอันเล็กๆเนี่ยค่ะนะคะ ก็เขาก็จะสามารถเดินขยับบินไปเกาะได้ ขนาดกรงที่เหมาะสมเนาะกับการแพ็คนกไกลๆอะค่ะ พี่คิดว่าเนี่ยประมาณกว้างประมาณ ยี่สิบสอง เซนเนาะ ยาวเนี่ยฟุตหนึ่งค่ะ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สูงเนี่ยประมาณเกือบเกือบฟุตหนึ่งเลยค่ะ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็ข้างในเนี่ยนะคะ ถ้วยเล็กๆเนี่ยค่ะที่เขาแถมมานะ ถ้วยเล็กเนี่ยนะ ก็จะใส่น้ำ การใส่น้ำเนี่ยส่วนใหญ่พี่จะใส่ไปแค่หนึ่งในสาม หรือว่าถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วนนะ ก็หนึ่งในสี่นะ เวลาที่รถมันขยับหรือสะเทือนเนี่ย เอ่อ น้ำมันจะได้ไม่หกเนาะ น้ำจะได้ไม่หกด้วย ก็ใส่ให้เขาไปค่ะ เป็นน้ำสะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะส่งบริษัทเขาเนาะ อ่า คราวนี้เนี่ยข้างในพี่ก็จะมีถ้วยเล็กๆค่ะ ถ้วยเล็กๆประมาณนี้ค่ะ เป็นเซรามิกนะคะ สองถ้วย ถ้วยหนึ่งเราจะใส่อาหาร สิบสาม อย่างนะ ใส่เข้าไปพอประมาณเลยค่ะ เพราะเขาต้องเดินทางบางตัวนะคะ เดินทางเป็นคืนเลยค่ะ สิบสอง ชั่วโมง สิบสี่ ชั่วโมง เรากลัวว่าน้องเราลูกเราเนี่ยเขาจะอดอาหารนะ แล้วก็อีกถ้วยหนึ่ง อีกถ้วยหนึ่งก็จะใส่ไนเจอร์หรืออาหารไข่ให้เขาค่ะ แล้วก็อย่าลืม millet ด้วยนะ อันนี้คือเต็ม steam เลยนะ รับรองนกมีอาหารกิน มีของกิน มีน้ำดื่มนะ แล้วสุดท้ายนะคะ ก็ขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำนะ อันเนี้ยเพื่อป้องกัน เอ่อ น้ำนกตรงเนี้ยหกนะคะ หกเขาก็จะมีน้ำดื่มอยู่ ป้องกันสองครั้งเลยนะคะ เนาะ เราจะได้มั่นใจว่านกเราถึงมือผู้รับแน่นอน แล้วก็น้องปลอดภัย น้องมีอาหารกินตลอดทางนะคะ คราวนี้เรามาดูนะ เราก็มาเลือกค่ะว่ากล่องที่เราจะใส่นะ พี่ก็อ่าทำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นกล่องที่แบบใส่พอดีนะคะ ใส่พอดี ยกมา แล้วก็ใส่ลงไปพอดีเลยค่ะ นะคะ ใส่พอดีอย่างนี้ เวลาปิดนะ กล่องเวลาปิดเนี่ยจะต้องให้ข้างบนเนี่ยมีอากาศถ่ายเทคือไม่ได้ปิดมิดนะ ไม่ปิดมิดนะ เดี๋ยวให้กล้องเขามาซูมข้างบนก็ได้ค่ะ นะเนี่ยค่ะ เวลาปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะโผล่ไว้นะคะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยมันเป็นนกนะ มันเป็นนกตัวเล็กนกฟอพัสตัวเล็กนะ ไม่ใช่ของห้ามโยนด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะปิดให้ดูนะ พี่จะปิดให้ดูก่อนที่เราจะเอากล่องมาอย่างเงี้ยค่ะ นะ เราก็จะเจาะรูเห็นไหมคะ เจาะรูทั่วเลยนะ เจาะรูทั่วความจริงแล้วพี่เจาะหมดเลยนะสี่ด้านนะ พี่เคยส่งนกจากกรุงเทพไปสงขลานะ พี่เจาะสี่ด้านเลยค่ะ น้องทำได้ง่ายมาก ทุกคนทำง่ายมากเนาะปากกาแหลมๆมาอันนึงเสียสละทิ้งไปเลยนะ แล้วน้องก็เจาะอ่าเจาะเล่นๆเอ๊ะเจาะลงไปค่ะนะ โกรธใครที่บ้านมาก็เจาะอันนี้สนุกดีเนาะ โกรธใครที่บ้านมาเจาะอันนี้สนุกดีจ้ะ เออใช้แรงนิดนึงใช้แรงนิดนึงนะเนี่ยเจาะลงไปค่ะนะ แล้วก็เจาะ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 ให้ครบทุกด้านนะคะนะให้ครบทุกด้านนะ ลูกๆเราก็จะมีอากาศถ่ายเทแล้วก็อากาศที่หายใจได้ เราก็จะไม่กลัวว่าลูกเราเนี่ยจะอกตายจะช็อกตายหรือจะอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็เอาลูกเราค่ะ ใส่ลงไปในนี้นะใส่ในกรงแล้วเราก็ปิดนะ บางคนมีตัวล็อกนะคะ บางคนมีตัวล็อกด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเขาอยู่ในนี้นะ ไม่หลุดออกหรอกเนาะใส่ทุกอย่างลงไปค่ะนะ แล้วก็ปิดอ่านี่อ่ากล้องมานี่ก็ใช้อันนี้หาซื้อได้นะแบบนี้สะดวกดีเนาะพี่ว่ามันตัดง่ายอ่ะแต่ถ้าใครอยากจะใช้แบบแพ็คแน่นๆนะแพ็คแน่นๆเนี่ยสมมุติว่าแน่นแล้วเออแน่นแล้วสมมุติแล้วกันแน่นแล้วนะคราวนี้เนี่ยน้องก็เอากระดาษ เอ สี่ นะคะ น้องก็แปะเขียนข้อความอ่ะแปะแน่แปะสองข้างเลยเนาะอันนึงก็เขียนเป็นชื่อผู้รับกับผู้ส่งเบอร์โทรศัพท์นะคะ อีกอันนึงก็เขียนเลยว่าห้ามโยนระวังนกฟอร์พัสนะคะเนาะเขียนตัวใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็กำชับนะคะเจ้าของรถนะกำชับเจ้าของรถเวลาที่น้องไปส่งน้องถ่ายเบอร์ทะเบียนรถแล้วก็ถ่ายรูปคนขับแล้วขอเบอร์คนขับไว้ด้วยนะคะจะได้ติดต่อกันระหว่างผู้รับผู้ส่งนะว่าเป็นเบอร์นี้คันนี้นะแล้วลูกเราอะค่ะก็จะถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคะอย่าลืมนะคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากนะคะอายุนกที่เวลาเราส่งต่างจังหวัดสำคัญมากนะคะเราต้องยืนยันทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยว่านกเราแข็งแรงเนาะให้เขาดูก่อนเนาะบางบ้านบางฟาร์มที่พี่รู้จักอ่ะเขาเอานกเนี่ยไปตรวจกับสัตวแพทย์ด้วยนะ มีใบรับรองแพทย์มาด้วยนะ ก่อนที่จะส่งซื้อขายกันนะคะ ซึ่งก็เป็นเป็นการดีแต่ว่าเราไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ในทุกๆฟาร์มหรือทุกๆบ้านนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำให้เขาปลอดภัยที่สุด แล้วก็เราจะได้มีความสุขทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะคะเนาะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในช่องพี่หนิงจาก Beloved forpus นะคะนะ เราจะทำคลิปที่มีสาระดีๆสำหรับการเลี้ยงนกแก้วออกมาให้ทุกคนได้ชมนะคะเนาะถ้าใครชอบใครอยากติดตามพี่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยเนาะพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปมาเพื่อประโยชน์ของทุกคนค่ะ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงนกแก้วเลี้ยงนกฟอร์พัสรักเขาเยอะๆนะคะ เขาจะได้ตอบแทนเราได้อย่างดีๆ อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะขายจะต้องขายได้นั่นนี่โน่นนะ ถ้าเราไม่คาดหวังอะไรเราทำใจเป็นกลาง เรารักเขาเยอะๆ เดี๋ยวเขาก็ตอบแทนเราค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ